ผู้ทรงสิทธิ์นะคือใคร ก็คือผู้ที่จะใช้สิทธิของข้อมูลข่าวสารของราชการได้มีใครบ้างประชาชนคนไทยนะคนต่างด้าวที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยบุคคลธรรมดานิติบุคคลกลุ่มบุคคล วงเล็บไว้ก่อนนิติบุคคลต้องเป็นนิติบุคคลคนไทยนะไม่ใช่นิติบุคคลต่างชาตินะคะไม่ได้นะต่างชาติก็ยังไม่มีสิทธิ์นะคะ เจ้าหน้าที่ของรัฐและหน่วยงานของรัฐปกติจะไม่ใช่ผู้ทรงสิทธิ์แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อสิทธิ์ของตนโดนกระทบอาจารย์ยกตัวอย่างไปแล้วเนาะเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนนะคะหรือสอบวินัย มีเคสจะเล่าให้ฟังอีกแล้ว นะเคสการสอบวินัยนะคะ จำไว้เลยนะคะว่าถ้าสมมติไม่ใช่ตัวเราก็ได้ญาติเราก็ได้มาปรึกษาว่าตายแล้วฉันโดนสอบวินัยทำไงดีฉันมั่นใจว่าฉันไม่ผิดอะนะคะฉันต้องการข้อมูลการสอบวินัยนะไปเพื่อต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ต่อไป ทราบไหมคะว่าถ้าเป็นข้าราชการพลเรือนถ้าจะอุทธรณ์ การสอบวินัยต้องไปอุทธรณ์ที่ไหน ทราบไหม คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเคยได้ยินไหมคะ ตัวย่อคือกพ กไก่พอพานแล้วก็คอควายนี่แหละซึ่งคนที่จะได้รับนะคะข้อมูลการสอบสวนวินัยเพื่อไปต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์เนี่ย มันมีอยู่2กรณี คือได้กับไม่ได้ใช่ไหมขอแล้วได้กับขอแล้วไม่ได้ขอแล้วได้กรณีไหนบ้างกรณีเมื่อการสอบสวนวินัยนั้นเสร็จสิ้นแล้วคำว่าเสร็จสิ้นแล้วคือมีคำสั่งลงโทษไปแล้วไม่ว่าจะปลดออกไล่ออกลดขั้นเงินเดือนถือว่ามีคำสั่งทางปกครองเรียบร้อยแล้ว สิทธิ์ของท่านโดนกระทบและ ท่านสามารถใช้สิทธิขอข้อมูลการสอบสวนวินัยนั้นได้และหน่วยงานก็จะต้องให้ด้วย เพราะว่า ท่านจะได้มีสิทธิ์ในการ แสวงหาความยุติธรรมให้กับตัวท่านเองในชั้นอุทธรณ์ได้แต่ถ้ายังไม่มีคำสั่งทางปกครองประการใดยังอยู่ระหว่างกระบวนการสอบสวนวินัยท่านยังไม่สามารถ ได้รับ ส่งผลการสอบสวนวินัยใดๆเพื่อไปท่านต้องรอต้องใจเย็น รอจนกระทั่งมีคำสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นแหละท่านถึงจะได้แล้วได้ในที่นี้ไม่ใช่ได้ 100% ด้วยนะ เราจะต้องให้ความคุ้มครองกับพยานบุคคลที่มาให้ปากคำคือเราจะเปิดเผยว่าเขาพูดว่าอะไรแต่เราจะไม่สามารถเปิดเผยว่าใครเป็นคนพูด นึกออกไหมเพราะไม่อย่างนั้นต่อไปไม่มีใครกล้ามาให้ปากคำเลย ใช่ไหมคะเพราะเขากลัวไงบางทีให้ปากคำเป็นโทษกับผู้โดนอุทธรณ์ผู้โดนสอบวินัยอย่างเงี้ยนะเราก็ต้องให้ความคุ้มไม่ว่าเขาจะให้ปากคำเป็นคุณหรือเป็นโทษก็ตามเราต้องปกปิดทั้งหมด ไม่ใช่ปกปิดเฉพาะชื่อนามสกุลนะตำแหน่งเลขที่ตำแหน่งหรือถ้อยคำบางถ้อยคำที่เขาให้ปากคำไปแล้วมันสามารถที่จะเชื่อมโยงได้ว่าอ๋อคนนี้เป็นใครอย่างเงี้ยก็ต้องปิด นะต้องปิดทั้งหมดเลยเพราะเราต้อง คำนึงถึงความปลอดภัยของพยานบุคคลด้วยนะคะนี่ตัวอย่างเนาะส่วนสิทธิได้รู้ตามกฎหมายฉบับนี้อาจารย์พูดไปหมดแล้วนะคะสิทธิได้รู้ตามมาตรา 7จำได้ไหมหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐคือจะต้องนำลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาส่วนสิทธิได้รู้ตามมาตรา 9หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ จัดแสดงไว้ใน2ลักษณะคือศูนย์ข้อมูลข่าวสารประจำหน่วยงานและศูนย์ข้อมูลข่าวสารอิเล็กทรอนิกส์นะคะ สิทธิอะไรอีกสิทธิได้รู้ตามมาตรา 11 ซึ่งเรื่องที่เขาอยากรู้ที่อาจารย์พูดว่าบางครั้งจำเป็นจะต้องให้เขาเขียนคำร้องด้วยไม่อย่างนั้นเราจัดบริการให้ไม่ถูกเพราะการขอข้อมูลข่าวสารตามมาตรา 11 กฎหมายไม่ได้บังคับว่าจะต้องเปิดเหมือนมาตรา 7 มาตรา 9 นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าเขาขออะไรเราต้องให้เขาเขียนคำร้องนิดนึงเราจะได้จัดบริการให้ได้อย่างถูกต้อง นะคะสิทธิได้รับสำเนาพูดไปแล้วอย่างเนาะคือถ้าเขาขอมากขอบ่อยขอจนเป็นภาระเราก็สามารถจัดเก็บค่าธรรมเนียมได้ด้วยนะคะซึ่ง1หน้ากระดาษ A4 เก็บได้ไม่เกิน1บาทแต่ถ้าเขาให้เรารับรองสำเนาถูกต้องด้วย1ลายเซ็นของเรามีค่า5บาทเพราะฉะนั้น1หน้ากระดาษ A4 เราเก็บค่าธรรมเนียมได้ไม่เกิน6บาทนะคะ แต่ถ้าทางกรมเจรจาการค้าบอกว่าจริงๆแล้วว่าต้นทุนที่แท้จริงมันมากกว่า1บาทนะอาจารย์เพราะว่าเครื่องถ่ายเอกสารแบบนี้เขาไม่ซื้อแล้วเขาเช่าเนาะเจ้าหน้าที่ที่มา บริการก็ต้องจ้างมาอย่างเงี้ยท่านคือจะต้องทำความตกลงเป็นรายกรณีมายังคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารแล้วรอจนกระทั่งคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารอนุมัติให้จัดเก็บได้มากกว่าอัตราค่าธรรมเนียมที่เคยได้ประกาศไว้ท่านถึงจะจัดเก็บได้และเป็น by case เท่านั้นกรมอื่นจะเอาอันนี้ไปเก็บไม่ได้นะต้อง ทำความตกลงเป็นรายกรณีไปเนาะ อันนี้พูดไปแล้วมาตรา 17 สิทธิร้องเรียนตามมาตรา 13 ก็พูดไปหมดแล้วเนาะสิทธิอุทธรณ์ก็พูดแล้วสิทธิอุทธรณ์ได้3กรณีเท่านั้นเห็นไหมคะมีคำสั่งปฏิเสธไม่เปิดเผยเป็นลายลักษณ์อักษรไม่รับฟังคำคัดค้านตามมาตรา 17 ไม่แก้ไขข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลให้ก็สามารถใช้สิทธิอุทธรณ์ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างมติคณะรัฐมนตรีสมัยนู้นเลยค่ะปี 41 สมัยที่คุณหญิงสุภัทรามาสนิทเป็นประธานกรรมการข้อมูลข่าวสารคนแรกนะคะกำหนดว่าหน่วยงานของเราจะต้องจัดข้อมูลไว้ให้ประชาชนเข้าตรวจดูได้อย่างสะดวกโดยไม่ต้องผ่านบริการของ ข้าราชการท่านใดเลยนะเขารู้สิทธิ์เขาเดิน ไปที่ศูนย์ข้อมูลเราได้เลยนะคะจึงแนะนำว่าให้นำข้อมูลที่เป็นตัวสำเนาเท่านั้นนะเพราะว่าเราไม่มี เจ้าหน้าที่นั่งควบคุมอยู่ตลอดเวลาเนาะเขาถูกใจเขาออกไปเลยเราไม่รู้นะ ใช่ไหมคะอันนี้เป็นแผนภาพอีกแผนภาพหนึ่งที่ให้ท่านได้ดูนะคะ เห็นไหมคะสิ่งที่ต้องเปิดเผย7 9 11สิ่งที่ไม่ต้องเปิดเผย14 15 16 17แล้วก็ข้อมูลข่าวสารตามมาตรา25ส่วนเอกสารประวัติศาสตร์ตามมาตรา26คืออะไรที่พูดไปแตะๆไปนิดนึงเนาะข้อมูลทั่วไปต้องเก็บไว้20ปีครบ20ปีทำบัญชีทำลายหรือส่งไปหอจดหมายเหตุ ข้อมูลเกี่ยวกับสถาบันเก็บไว้75ปีนะถึงเวลาแล้วถ้ายังอยากต้องการจะเก็บไว้อีกก็ทำความตกลงไปยังหอจดหมายเหตุนะทุก3ปี5ปีอะไรเงี้ยทำความตกลงได้ถ้าข้อมูลนั้นจำเป็นยังจะต้องใช้อยู่แม้จะครบอายุแล้วก็สามารถที่จะจัดเก็บได้ต่อไปนะคะ